ถามใจตัวเองว่าเรานี่สู้สุดตัวหรือยัง ถ้ายังไม่เต็มกำลัง บอกตัวเองว่าไม่ถอย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ไปเบตง เรามาแต่พัทลุง ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก เท่าไหร่
สวัสดีครับ ตอนนี้เหลืออีก 90 โลนะครับผม
90 โล
ครับผม
แต่เราต้องไปปัตตานี เอ้า ไปเบตง
เราจะไปเบตงครับ
อีก100 โลอ่ะ พอถึงยะลาเบตงอีก100 โลอ่ะ
ครับผม ครับผมเราจะไปสนุกด้วยกันครับ คนที่รออยู่ทางนู้น ขอเรียนเชิญต้อนรับพวกผมด้วยนะครับผม พวกผมกำลังจะเดินทางไปหาพวกคุณเดี๋ยวนี้นะครับ สวัสดีครับผม
ตอนนี้ตาดิดก็พักแป๊บดึงนะครับผม เหนื่อยไหม เหลืออีก100 กว่ากิโล เกือบ200นะครับ ตอนนี้เหลืออีก189 โลนะเบตงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ถึงวันไหนนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็มาพักผ่อนอีกไม่ไกลก็จะถึงครับ100 กว่าโลครับผม150 โลครับเบตงครับผมตอนนี้เราก็มาถึงทะเล ไปเราไปนั่งกินอะไรกันลากไม้ไปตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลนะครับ อีก100 กว่าโลก็ถึงเบตงครับผมโคตรสวยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเขตปัตตานีแล้วนะครับผม ความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
คนเจ็บครับผมคนเจ็บเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาเจ็บขาเมื่อกี้เนี่ย ในกลุ่มเนี่ยครับ มันเจ็บขาเนี่ยเขาบอกว่าเจ็บขา
ตีน
ไอ้เนี่ยเป็นรูเลยเนี่ย
ดุดตอนมาครับก็ดุดตอนนี้เราก็เข้าเขตปัตตานีแล้วก็เข้ายะลาแต่เดียวนะครับผม แล้วก็ไปเจอกันที่ยะลานะครับ ไปเบตงกันนี่ก่อนนะครับผม
บ้านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันความห่วงใยนั้นเท่าไรรู้ไหมฉันยังจดจำรู้ไหมฉันยังไม่ลืม
<laughs> มาถึงตรงนี้ได้ไงครับผมเอ้ยโอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาพักที่ปตท.ยุปูนะครับฝนกำลังตกเห็นไหมฝนกำลังตกครับผม ก็ใกล้จะถึงยะลานะครับ อีก5 กิโลครับผมปตทยุโปทอใหม่ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านช่างต้นวัยรุ่นพอเพียงยะลาแล้วครับช่างดิดมายะลาครั้งแรกครับ <laughs> แล้วก็ช่างต้นมาแล้วร้านช่างต้นครับ แล้วก็ร้านช่างต้นรถ มาเล้งมาเจ๋งครับผม จะไปตรังใช่ไหม
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว นี่กลายเป็น
ป้าจริงตั้งใจ ได้เอาเลย
ไปข้าวกินข้าวก่อน ครับ เราก็ขออนุญาตไปกินข้าว ก่อนนะครับเขาทำตั้งไว้แต่ตอนเที่ยงครับ <laughs> มาถึงตอน6 โมง อีกคำเลยครับผม สวัสดีครับเราก็ มาร้านช่างต้นช่างต้นก็ พามากินแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ที่เดียวในยะลานะครับผม
ไม่เรียกว่าตัวอะไร
เราก็ตั้งใจกินนะครับ
อังกฤษภาษาอังกฤษ
เพราะมันอร่อยมากครับผม
อย่าถามอังกฤษเลยไทยกูยังพูดไม่ชัดเลย แต่ถามอังกฤษไทย ผม70ภาษาอังกฤษ ผม70จริงทำไมเนี่ย เรียกว่าแรปสกอตเตอร์พวกแรปเตอร์สกอตเตอร์
ตอนนี้ก็ถึงเขื่อนบางลางนะครับถึงเขื่อน เราก็จะถึงเบตงประมาณอีก55 กิโลนะครับผม จะถึงเบตงอีก55 โล เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ไม่เป็น
เต้นหน่อย
ไม่มีอารมณ์
เต้นหน่อย
ยังไม่ถึงอารมณ์
ไม่มีอารมณ์ ตอนนี้เราก็แวะที่เขื่อนแม่ฝาดนะครับผม ทางไปเบตงนะครับผม มันสุดยอดไหมครับมันสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
ดูครับเขื่อนแม่กวาดครับผม สวัสดีครับเขื่อนแม่กวาดเบตงนะครับ ทางไปเบตงนะครับ ดู เดี๋ยวเราเจอที่เบตงนะครับโอเคเบตงนะครับผม ตอนนี้ก็การกินกับข้าวของเรานะครับ <laughs> ก็กินกับ นี่วิธีกินกับข้าวนะครับผม ช่างดิด <laughs> กินอย่างรูครับ
กลัวมือเลอะ
ที่นี่ไอเยเวงนะครับผมถึงไอเยเวงแล้ว นี่เราก็อยู่ที่คุณนุงคีรีปัตนะครับผม นี่ก็ทีมงาน อยู่ที่ทีมงานนะครับตอนนี้แล้วก็ พี่ดิด อีก30 โลนะครับจะถึงเบตงนะ ไม่ถูกหรอก ตอนนี้เราก็ถึงเบตงนะครับผม ครั้งแรกในชีวิตนะครับผม เบตงครับผม เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อยครั้งแรกในชีวิต เฮ้ยสุรินทร์มาถึงแล้วครับ ใต้สุดแดนสยามครับผมคือเบตงครับผม
ระยองครับระยองระยองได้มาถึงแล้ว
ระยอง มาถึงแล้ว
ระยองได้มาถึงแล้วออนทัวร์ครับสายบุญระยอง
ถึงแล้วนะครับ โอเคครับ
สุกหลังใส่จักบาทได้นะ ลำแอนว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กามเทพบอกพี่ สุกใส่กันคือจังไก่ตี
ตอนนี้เราก็อยู่เขต ไทยมาเลเซียนะครับกึ่งกลางนะครับผมนี่
ผมเป็นไทยแล้วนะครับทุกคน
<laughs> นี่เข้าเขตมาเลเซียนะโอ้ย ยอดลมโคตรแรงครับผม นี่ รถพวกเรานะครับ มาถึงเขตแดนเบตงใต้สุดแดนสยามแล้ว โอเคตรงกลางเลยไหม กลางเลยครับเขตแดนครับ นี่ ไทยครับผม นู่นมาเลเซียครับมาเล นี่ครับ ตรงนี้สุด
ขายให้หน่อยได้ไหมอ่ะสามคนแล้วแต่
เขตแดนสยามครับ ไป
แล้วแต่เรื่อยๆ
แล้วแต่ว่าเพื่อนเที่ยวทุกวันเรา <laughs> ทั่วประเทศ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ด่านมาเลเซียครับผม
โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวาน เรื่องรายวันวานให้ย้อนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาถึงอุโมงค์เบตงนะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้มาถึงอุโมงค์เบตงแล้วนะครับ ทุกคนครับ คนที่ได้มาหรือไม่ได้มา ก็คงได้ภูมิใจครับใครไม่ได้มาก็เชิญมาได้ครับ มันไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนะครับ พื้นที่ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างครับผม ขับรถได้ปกตินะครับ มาเลยครับ
เอ้ย
หากความรักเกิดจากเงินทอง สิ่งของนอกกายเหล่านั้น นานวันก็ยอมสลายได้เหมือนกัน รักกันด้วย
มันอาจเป็นเพียงแค่บททดสอบจากเบื้องบน คงมีเหตุผลที่เป็นอย่างนี้ บอกใจ
นี่ก็หมอก อัยเยาเวงยามเย็นนะครับ ยามเย็นครับ เย็นจริงๆ เย็นแน่ๆ สกายวอล์กเบตงนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ กำลังเดินขึ้นอัยเยาเวงครับผม ตอนนี้ก็คือ ยามเช้า7 นาที 7ครับ คนเดินขึ้นก็เยอะนะครับ สุรินทร์ระยองก็มาครับตอนนี้ คนเดินขึ้นเยอะนะครับอัยเยาเวงครับผม
เอาเดินไปสิพี่ท่านรออะไรอยู่อ่ะ ต้องถ่ายแล้ว ฮะ เอาแล้วไม่เดินไหมล่ะ เดินไปดิ ก็จะถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายแล้ว โอ้ ถ่ายทำไม สาวไม่จะไม่เข้ากล้องกันน่ะ
มองมา มองผ่านครับนั้น เหมือนอยู่สวรรค์เลย มันอยู่สวรรค์เลยครับ ไอ้เยาเวง บรรยากาศนะครับ หมอกก็เยอะมัน สวัสดีครับ วันนี้ก็ ตาดิด สุรินทร์นะครับ ก็มาได้มายาเวงครับผมโอ้ย
ตัดต่อ ไอยาเวง
เออ
ไอยาเวงนะครับระยอง
อ้นระยองก็มาถึงแล้วครับ
อ้นระยองได้มาถึงแล้วครับตอนนี้นะครับผมขอให้ทุกคนที่ใครอยากมาใครอยากมารับชมหมอกที่สวยงามมากันได้นะครับผมไอยาเวงนะครับผมทุกคน
ไอยาเวงครับผม
อำเภอสตูลเอ้ยอำเภอ
<laughs> เบตง
เบตงครับผม
สวัสดีครับตอนนี้ก็คือบ่าวตาซาเล้งพิฆาต77จังหวัดเราก็ได้มาถึงไอยาเวงนะครับผมเราก็ เที่ยวไปเรื่อยครับทุกจังหวัด ก็จังหวัด หนึ่งใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดนนะครับผมอยู่ที่ยะลานะครับ แล้วก็ไปทั่วนะครับ ตอนนี้สกายวอล์กประมาณ2 เดือนมันก็จะเสร็จแล้วนะครับใครจะมาเที่ยวได้ ก็อีกที่หนึ่งก็มีคุณนุงคีรีปัตนะครับแล้วก็อยู่ในหมู่บ้านอายาเวงเหมือนกันนะครับใครมาก็มาได้ครับ อุ้ยสวยมาก
ถามว่าเราเว้ย
หากความรักเกิดจากเงินทองสิ่งของนอกกายเหล่านั้น นานวันก็ยอมสลายได้เหมือนกัน รักกันด้วย
ตอนนี้นำทางไปหาเหาะนะ เหาะป่าแล้วซาไก เอ้ยอะไร นี่ไงเหาะครับผม เหาะป่าซาไกครับ
อ๋อนี่เงาะครับ
ครับเจ้าสวนครับเจ้าสวน ธรรมชาติที่แท้ครับผม
ธรรมชาติที่มอบให้เรามาเงาะ
ครับ <laughs>
กินเลย
ครับตอนนี้ก็
ห้องร้อง
เข้าป่าเงาะนะครับ
ถ้าไม่เก็บก็
เจ้าสวนก็ปีนแล้วครับ ตอนนี้เอาถึงครับ โอ้ย
เงาะนะครับทุกคนเงาะเขาเรียกว่าเงาะ
เงาะครับ
เงาะ
<laughs>
เจอหน้าเธอหัวใจ ฉันสั่นเจอหน้าเธอนั้นแทบหยุดหายใจตกหลุมรักเธอเข้าไป